ก็ขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะครับท่านคงกลับไปแล้วนะครับ ได้ให้ลูกหลานได้ทำงาน มีอาชีพทำกินนะครับอยู่ในร้านชมนะครับ
เดี๋ยวเวลาคนเขาขึ้นพูดบนเวทีเนี่ยต้องให้เกียรติ ต้องฟัง ป๋าเนี่ยอาวุโสสุดนะในร้านเนี่ย ตั้งใจฟังป๋าก่อนอย่าเพิ่งพูด เออ
จะห้าสิบแล้วครับ
เออจะห้าสิบ
ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะครับท่านคงกลับไปแล้วนะครับก็ ดีใจนะครับกับพนักงานทุกคนที่ได้ทำงานที่ร้านชมนะครับก็เหมือนลูกเหมือนหลานท่านนะครับ ก่อนอื่นขอถามพนักงานหน่อยนะครับว่าเดินเข้ามาในร้านชมท่านสังเกตเห็นอะไรครับ ใครตอบได้จะรับรางวัลที่น้องปานครับผม
เดินเข้ามาร้านชมเจอบอส บอสสวยที่สุดในโลก เออ เจอยาง เจอยางบอสบอสสวยที่สุดในโลก
ครับเฉลยเลยนะครับ มันจะมีสองตัวครับชอช้างกับมอม้านะครับ เราก็ตัวก่อนนะครับ เพราะชอช้างกับมอม้าลูกค้ามาปุ๊บจะถามปั๊บเลยนะครับ เพราะเขารักกันนะครับดูสังเกตดูครับผมชอช้างกับมอม้านะครับมันจะเป็นงานศิลปะชนิดหนึ่งถ้าสังเกตดีนะครับ เวลาลูกค้ามาก็จะถามหาร้านชมนะครับ ครับผมมันจะเป็นศิลป์ลึกๆนะครับ สังเกตดีๆนะครับรักกันเหมือนชอช้างกับมอม้านะครับ สุดท้ายนี้ไม่มีอะไรนะครับขอให้พระพุทธเจ้าคุ้มครองทุกคนนะครับจากโรคภัยครับผม